เมื่อวานนี้นะคะพี่ๆนักแสดงตลกเนี่ยเขาได้เข้าไปกราบนะคะหลวงตาสินทรัพย์โอ้เกจิอาจารย์ดังภาคอีสานคุณผู้ชมนะคะ
หือ โอ้
ที่ค่ายมวยของพี่สามารถพยัฆอรุณนั่นเองค่ะแล้วปรากฏว่ามีคนได้ของดีไปด้วยอ่ะจะเป็นใครเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะเมื่อวานนี้นะคะตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยค่ะเหล่าศิลปินตลกนะคะทั้งอาเป็ดเชิญยิ้มอาเดอดอกสะเดาพี่ชูศรีเชิญยิ้มนะคะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยล่ะค่ะรอรับหลวงตาสินทรัพย์นะคะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยแหละค่ะเข้ากรุงเทพมหานครมาที่ค่ายมวยของพี่มาศสามารถพยัฆอรุณค่ะแล้วที่บอกว่ามีคนได้ของดีจากหลวงตาก็นี่เลยค่ะเสื้อขาวนั่งข้างล่างพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
อา อืม อ้าว
คือพี่บอลเนี่ยตามมาทีหลังนะคะมาถึงก็เข้าไปกราบหลวงตาหลวงตาก็หยิบออกมาเลยค่ะเป็นพระพระพิฆเนศทองคำแท้ค่ะ
โอ้โฮอืม
มอบให้กับพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยค่ะตามภาพเห็นกราบกราบปุ๊บนะคะสักพักท่านแบบควักออกมาเลยค่ะ
เออ
คือเอาให้ไว้เพื่อบูชาติดตัวค่ะหลวงตาบอกว่านี่คือทองคำแท้ๆเลย
อืม
มีสององค์องค์แรกให้พี่เขาทรายไปแล้วอีกองค์ก็ยกให้พี่บอลนี่แหละค่ะ
โอ้
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยยิ้มแป้เลย
นี่ ช่วงช่วงควักเอ่อ
เออเออเนี่ยนะหยิบออกมาตามภาพเลยค่ะนี่พี่บอลอึ้งไปเลยอ่ะ
ค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มนะคะโพสต์คลิปแล้วก็เล่าเหตุการณ์ด้วยความปลาบปลื้มใจค่ะ
โอ้ค่ะ
บอกว่าไม่คิดไม่ฝันว่าหลวงตาท่านจะเอ็นดูขนาดนี้ค่ะ
อืม
ท่านมอบของดีมาให้ถือว่าเป็นบุญวาสนาในชีวิตของตัวเองมากๆเพราะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดพี่บอลแล้วพี่บอลเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาคมค่ะ
อืม ค่ะ อ้อ จ้ะ
แอบกระซิบนิดนึงนะคุณผู้ชมปีนี้พี่บอลเนี่ยจะอายุครบสี่สิบสี่ปีเต็ม
อืม
พอรับจากมือหลวงตาพี่บอลก็ถอดสร้อยแล้วก็คล้องพระพิฆเนศทองคำแท้เนี่ยใส่เข้าไปเลยคุณผู้ชมอนุโมทนาสาธุกับพี่บอลด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ย้ำกันอีกทีค่ะพี่บอลอายุจะครบสี่สิบสี่ปีในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
อา เลขเบิล
เฮงๆรวยๆอืม
เอ่อ บุญวาสนาก่อนวันเกิด ถือว่าโชคดีจริง
สาธุค่ะ
ๆ นะคะเออนะ